ขอบคุณจ้า
แม่อย่าไปแม่มาแล้วกิน
อืม
มามามา
มาพี่น้องมากินข้าว
ข้าว กินข้าวยี่หลี
เปลี่ยนบรรยากาศ
อันนี้ไป signature พี่น้องอันนี้
นี่มาเบิงต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่บ้านครับ อัปเดตวันที่สี่นะครับกลับบ้านมาพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศว่างหนึ่งพี่ดิวนางยุยุเต้นบ่ได้บรรยากาศว่าก็เลยมาปูสาดนางมื้อนี้อากาศดี อากาศดีบ่ฮ้อนแดดบ่หลาย แดดบ่มีเลยพี่น้องนี่ มีไก่บ้านครับ มีทอดไก่บ้านมาเบิงทอดไก่บ้าน ตำปลาพี่น้อง เอาซ่อนซ่อนหลายใส่ อ่ากินมื้อก็ได้ แซ่บๆอืม อืม มือแรงไปเบิ่งอย่าง
ไปเบิ่งซานเหล่าจ้า
เวลาเห็นกล้องคือเบ้าๆแหม่
สารเรา
ซานเหล่า
ไปเบิ่งสารเราบอกหากินจะมาแสบพี่น้องแล้วกินแล้วแสบ
บ่บ่คือเอื้อยบ่คือตัวจริง เวลาเห็นกล้อง เออ นี่มือแรงไปเบิงไป support น้องบูนเนาะ
อืม
มือแรงไปเบิงซานเหล่าบันเทิงศิลป์พี่น้อง เขาบอกว่าซานเหล่าปีนี้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ปัง แต่ว่าพี่สาวพี่ดิวอ่ะ ปีนี้เพิ่นบอกว่าอย่างโหบอขันหมอลำปีนี้ตั้งแต่ไปเบิงมา อันนี้หลายพูดได้ไหมบอกได้อยู่เนาะ
ได้
เราได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าเขาเป็นสายหมอลำ
จ้า
อ่ะมามาฟังมาฟังไหน ฟังไหนอ่ะโอเค
ฟังพี่
คือ สำหรับสำหรับปีเนี้ย ที่พี่ดิวให้นะ แต่พี่ดิวจะไม่พูด พี่ดิวสิให้คอมเมนต์ก็คือให้คนบ่ดังอ่ะพูด ว่าปีนี้ตั้งแต่ไปเบิ่งหมอลำมา คณะใดแบบ มันกับคนละสไตล์ แต่ว่าปีนี้ อันเนี้ยเพิ่นบอกว่าจบว่าสิ้นนะซองซองไปหาพี่สาว เดี๋ยวนะข้าวมันสิเขียนว่า อันนี้คือพี่กอบนะครับ พี่กอบเนี่ย
สำหรับพี่กอบใช่ไหมคะปีนี้ปีนี้พี่กอบให้
พี่กอบปีนี้ อ่ะพี่กอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กอบได้ไปดูหลายคณะก็คือ
ใช่ค่ะ
ตึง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 ไปไปกับน้องทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีนี้ ให้อย่างเป็นน้ำหมูวัน
ปีนี้พี่กอบให้ ศิลปินภูไทยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเลิศค่ะไม่อ่อมแบบสนุก
เออ สนุก
สนุกตั้งแต่แรกจนสุดท้ายเลย
อืม
โชว์ก็แบบ อ่าอลัง มีมนต์ขลัง ทำให้ขนลุกเวลาพี่ดูโชว์ของศิลปินภูไทยแล้วมันมันมีมนต์ขลังอ่ะ
อืม
อืม โชว์อ่ะเลิศ
เพราะว่าพี่กอบเนี่ยจะเป็นสายหมอลำก่อนพี่ดิวนะเพราะว่าเกิดก่อนเกิดก่อนพี่ดิว
ใช่ค่ะดูมานานแล้ว
สี่ห้าสิบเลยพี่น้อง ดูมานานแล้วก็เอาง่ายๆนะ ที่คุยกันหลังบ้านอ่ะ เครื่องเสียงศิลปินภูไทยอ่ะ
เลิศค่ะ
มันแบบเดินเข้าไปในงานใจมันเต้นตุบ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 อ่ะ
ใช่ค่ะ
จริง เอาเอาแค่ว่าขนาดนี้หน้าเป็นลูกครึ่งอ่ะ ยังบอกว่า
สนุก
พ่อตั้งแต่ไปดูมาคณะศิลปินภูไทยทำไมมัน
ทำให้หนูตื่นเต้นได้ตลอด
ทำไมมันหนูตื่นเต้นอ่ะเอาเอามาเอาคลิปเรียวนี่นี่อ่ะ อ่ะอันนี้ อันนี้เลขาพี่เดียวที่อยู่ท้ายให้ อันนี้เลขาพี่เดียว เชื่อไหมลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเอ้ยลูกครึ่งไทยเดนมาร์กอ่ะนี่ยังพูดเลยว่า
สนุก มัน
ทั้งทั้งที่เขาไม่ใช่คอหมอลำทุกคนเขาบอกว่าคณะเนี้ยทำไมมันมันมันกลมกล่อมเนาะ
ใช่
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ศิลปินภูไทย
ให้สิบเลยจริง
ทุกคนลองไป search ดูนะครับศิลปินภูไทยเปิดฤดูกาลล่าสุด
ๆใช่แต่คณะอื่นก็แบบมีความสนุกของเขา
สนุกทุกคณะแหละแต่ว่าด้วยความว่าคอหมอลำ
อืม
กับคอมเมนต์ได้เนาะพี่น้องกันคอมเมนต์บ่ได้กับจังใดล่ะก็ต้องเว้ากันนะครับแฟนคลับก็สิได้เบิ่งว่าเออมันเป็นจังใดแต่แต่ก็แล้วแต่ความชอบความอะไรของ
ถูกต้อง
ใช
แต่ละคน
่
แต่สำหรับสำหรับพี่สาวพี่กอกเขาบอกว่าศิลปินภูไทย
ใช่ค่ะ ปีนี้ให้ศิลปินภูไทยชอบ
ศิล อืม
ปีนี้มาแรงมาแรง
ไม่ใช่แบบว่า ว่าแม่นว่าเอาการอวยหรืออีหยังแต่ว่า
เขาไปเห็นเดินในตาของเขาเนาะ
ศิลป เนื้อตาตั้งแต่เปิดโชว์
อืมใช่ใช่
ใช่
แม่
ยันจบอะ
ทุกอย่าง
พี่ดิวไล่ไปดูทุกคณะเลยนะแต่พอเอาง่ายๆพูดตรงๆเลยว่าเพราะวีอย่าโกรธดิวนะศิลปินภูไทยปีที่ผ่านๆมาหรืออะไรต่างๆนานามันบ่ได้อยู่ในสายตาหรืออาจจะอยู่ในสายตาคนที่มักแต่ปีเนี้ยเชื่อไหมดิวไปขึ้นเวทีศิลปินภูไทยอ่ะจนพี่สาวบอกพอเปิดดนตรีดิวแต่งหน้าอยู่เครื่องเสียงทำไมฉ่ำจังเครื่องเสียงเพราะผีฉ่ำมากทุกคนจริงผู้ใดมัก
อืม ใช่ เครื่องเสียงอลังการมาก ชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
ผู้ใดมักเต้นครับต้องไปเบิง
เครื่องเสียงเขาจะมีความต่อเนื่องกัน
ใช่
อืม
ต่อเนื่องกัน
แต่ทุกคณะก็ดีเหมือนเดฟให้น้องยะดามาเด้อแต่ว่าแบบว่า
แมนแมนดีทุกคณะดีทุกคณะพี่น้อง
ด้วยความว่าเฮาแบบ
เราเรา
ชอบ
เราชอบ
อืม
ความเห็นส่วนตัวอย่างนี้ดีกว่า
แล้วมาแรงมาแรงอืม
เสียบ
การโชว์เหรอแม่
โชว์ก็เลิศเลิศพ่อวีอะเลิศปีเนี้ยให้พี่วีเลิศ
การโชว์
เสื้อ
วันนี้ก็มื่อนี้ก็เลยจะไปเมืองซันเรา
เสื้อผม
จากทุกปีดูมาอยู่นะคะ
ว่า
แต่ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
เออ
แต่ปีนี้มานะ
ใช่ปีนี้พ่อมาแรง
ปีนี้พุ่งเลย
ไม่ว่าจะเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นหน้า
อืมพุ่ง
ไม่ว่า
พ่อมวยซุ่มจริงๆพ่อวีมวยซุ่ม
สุด
อืม
มวยซุ่มค่ะ
พอวีมวยสุ่ม
ใช่
แต่ถามว่าอย่างพี่ดิวไปรับเชิญอย่างเงี้ยกับว่าได้เอาเงินเอาอย่างเดียวพี่น้องไปหาพ่อซื้อ support เพราะว่าพ่อโจกลับไปน้องอุ๋งอิงกลับไป
อืม
แต่แต่เครื่องถ้าถ้าเป็นพี่ดิวนะนักข่าวจะลงก็ไม่เป็นไรแต่เครื่องเสียงดิวให้ศิลปินภูไทยจริงเพราะว่าดิวไปดูมาเครื่องเสียงศิลปินภูไทยคือ
ใจเต้นแบบ
ใจเต้นเหมือน
ใจเต้น
ตุบเลยอะ
มันโอ้โหมันแน่นอ่ะมันตึบตึบ
อืม ใช่
ใช
ตึบ
่
เดินตั้งแต่คอมันตึบตึบตึบหัวใจแล้วมันเรากินเบียร์ด้วยอืม
ๆข้างในนี่เต้นแล้วอะข้างในนี้แบบ
จริง อีหลีอีหลี
ยางมะฮอนี่สามารถเต้นได้เลยพี่น้องบ่เมาก็สามารถเต้นได้
เดี๋ยวมื้อนี้จะไปเบิ้งหนองบูดไปเบิ้งหนองบูดเพราะว่าเราเป็นคอหมอลำเนาะเขาก็ขอคอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะพี่น้องแต่ว่าอย่าเถียงกันอย่าด่ามาเด้อห้ามห้ามเมนบ่ดีเด้อพี่น้องคณะทุกคณะเลือดหมดเพราะว่า
ใช่
พี่ดิวกลับไป
คอมเมนต์ยังไงก็ไปดูอยู่ดี
สามวันเนี้ยไปกาฬสินธุ์ศิลปินภูไทย
ใช่
ฟาสมาดูอีสานนครศิลป์ขอนแก่นแล้วตอนนี้พี่อยู่เส้นระหว่างสารคามกับร้อยเอ็ด
ใช่ ขอนแก่น
ไปหาน้องบูธต่อ
ที่ร้อยเอ็ด
ไปหาน้องบูธต่อที่
คืนนี้พี่น้องคืนนี้
ซานเหล่า
เกษตร
บานอ้น
บ้านอ้น
บานอ้นจตุเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
พอกันอะมากินข้าวน้ำกันอาย มามามาแสบๆปะ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง หามดราม่าแค่นั้นหามดราม่าเพราะเอาความสุขใส่โต
ใช่
แสบๆ อืม
เลิศ
ฟัง